O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
คุณรู้ไหม ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบต่างจังหวัด
โตเดี๋ยวแม่ไปทำงานต่างจังหวัดก่อนนะลูกสักเจ็ดวันเดี๋ยวโตอยู่กับคุณตาก่อนนะครับ และถ้าแม่เสร็จงานแล้วเดี๋ยวแม่จะกลับมานะครับ
เบื่อว่ะ ไม่มีอะไรสนุกสนุกทำเลยอะ
งั้นพรุ่งนี้เราไปหาอะไรสนุกสนุกทำกัน
วันแรก เพื่อนผมพามาเที่ยวตลาดสามชุกร้อยปี
มา อาทิตย์ มาเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับ
ผมได้ลองกินขนมสาลี่ของดีเมืองสุพรรณก็อร่อยดีเหมือนกันนะ ผมเจอปลาตักแห้ง ดูน่าอร่อยกว่าที่คิดนะ ผมได้กินกะละแมฟรีด้วย ชอบสุดก็สีน้ำตาลนี่แหละ มีอาหารหน้าตาแปลกๆ เรียกว่าข้าวห่อใบบัว แม่ค้าบอกว่าดีต่อสุขภาพ มีพ่อค้าคนหนึ่งเรียกผมมาดูกล้องโบราณ ภาพมันกลับหัวด้วยล่ะ ผมขึ้นไปบนสะพานพรประชา ดูวิวแม่น้ำท่าจีน แล้วที่มีคนบอกว่าสุพรรณบุรีขึ้นชื่อเรื่องดนตรี ผมเชื่อสุดๆ สนุกมาก จบทริปผมกับเพื่อนๆ วิ่งลงสะพานไปนั่งดูปลาริมแม่น้ำท่าจีน ปลาเยอะจริงๆนะ วันที่สองเพื่อนๆพาไปเล่นที่ทุ่งนา ข้าวเขียวขจี ลมพัดเย็นชื่นใจ คูน้ำข้างทุ่งนาก็ล่อตาล่อใจ ทำให้เล่นได้ไงอะ
เอ้ยนี่ไง
โอ้ยโอ้ย เป็นไงล่ะโต้สนุกไหมวันเนี้ย เอ๊
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ผมกับเพื่อนๆ ก็มาช่วยกันทำกับข้าว จากปลาที่หากันเองนี่แหละ
ปลาตะเพียนไม่ทำอะไรกินอ่ะ
อ๋อเอาปลาตะเพียนมาทำต้มเค็มเพราะว่าปลาตะเพียนมันหาง่ายมันหาได้เยอะเราเลยเอามาถนอมอาหารกันด้วยการทำต้มเค็มนี่แหละ
กว่าจะทำต้มเค็มเสร็จก็เล่นสะดึกเลย
ไอ้โจ๊กเป็นคนตุกได้นะโคตรอร่อยอะโจ๊กทำโคตรอร่อยอะ
ลองชิมบ้างไหม
ไม่ธรรมดานี่ว่าของเรามีของว่ะ เราช่วยกันทำไงฝีมือเรา
ใช่ จริง อร่อยที่สุดก็ที่สุพรรณนี่แหละ
โต เอ็งกลับบ้านวันไหนวะ
ก็เมื่อคืนนี้แหละ แม่บอกแม่โทรบอกเดี๋ยวก็ไปแล้ว
เหรอ เอ็งอย่าลืมทำต้มเค็มให้แม่เอ็งกินนะบอกเลยว่าโคตรอร่อยอ่ะ
เฮ้ยไอเดียเดี๋ยวนะ
ลองมาลอง
หลังจากใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดหลายวัน แม่ผมก็มารับกลับบ้าน
ไอโต้
ฮะ
bye bye นะเว้ย
โต้คอยเดินทางปลอดภัยนะเว้ยบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
ดากินผักมั้งลูก กินผักมั้ง
แม่ครับตัวทำต้มเค็มมาให้ครับ
โอ้โหเก่งมากเลยลูกอืมอ่ะมาเดี๋ยวนั่งมากินข้าวกันลูก
นี่
เอา
นาดา
ลองชิมสิลูกตักให้น้อง
ดานี่
ผมก็ไม่อยากเชื่อเลยว่า อาหารที่ทำกับเพื่อนในวันนั้น จะมาอยู่ในจานข้าวบ้านผมในวันนี้
อืม อร่อยมากเลย เวลากินลูกพี่ทำมาให้นะ
ตอนนี้ผมชอบต่างจังหวัดแล้วล่ะ
Compliance, compliance.